สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิดซุผู้ซุคนจ้า สบายดี ยามแลงๆเนาะ มื้อนี้บ่าวจ๊ะเพิ่นก็มาเอ็ดเวะซอยลุงๆเช่นเคย มื้อนี้นางน้อยก็มาเป็นมือกลองเช่นเคย อ้าวเจ้าของช่องสบายดีนะกว่า
สบายดีพี่น้อง
แอบกำลังจะกายดุดุ
สบายดีมันเมื่อยเด้อ
<laughs> ใกล้สิแล้วแล้วมาฮอดหน้าอันเรือนสาวอ้นแล้ว อืมสิฮอดหน้าบ้านเราแล้วคือกัน มื้อนี้อัน พากันเอ็ดคนละคลิปเนาะมื้อนี้เนาะอ้ายจ๊ะเนาะ อ้ายคลิปหนึ่งน้องคลิปหนึ่ง สิไปไสเด้ อ๋อพู้นแหละนะอยู่เรือนพู้นละ
ผู้นำทางหลาย ทางบ่
เออถ้ามันใส่ถุงที่เหี้ยน่ะ เอาไปเอาไป
ตอนนี้เพิ่นก็สิผสมปูนเพราะว่า <laughs> ไฟดับน้ำเราก็เลยมาคอยเพราะว่าเราต้องอยู่ห้องออกมาหั้นนะเพราะว่าอยู่แถงนี้ไฟดับแล้วน้ำมันบ่มา แม่นอยู่แถงอยู่ใดอยู่ใด มื้อนี้ก็เอ็ดเวสามคนพอพอไอ้จ๊ะก็เมื่อเมื่อวิระกับอีเมะหั้นนะ เลยได้เอ็ดสามคน กองนี้ก็ยาวเติบเลยมากองนี้ต่อเด้อ <laughs> กองนี้ต่อ ใกล้สิฮอดหน้าบ้านแล้ว มื้ออื่นก็ได้จอดรถไว้อยู่นอกพู้นละ เพราะว่าสิเทหน้าบ้านอันน่ะ เทหน้าบ้านต่อมื้ออื่นว่า ช่วงนี้ก็เอ็ดมื้อละคลิปสองคลิป เพราะว่า <laughs> บ่าวจ๊ะเพิ่นก็คาเอ็ดเวียก ส่วนนางน้อยก็คาเรียนนี่แหละจ้า ฝนก็เริ่มยิบแล้ว สร้างก็ต้องได้เร่งมือ ก็ญ้อนว่าฝนยิบยับยิบยับนี่แหละจ้า เราจั่งได้เฮ็ดทาง เพราะว่าคิดออกผลมันเลยว่าทุกปีมานี่ต้องได้เที่ยวทางยาก มาปีนี้ก็เลย อะ ปีนี้สิบ่ได้เที่ยวทางยากแล้วเด้อ อ้าว ฝนยิบแล้วบัดนี้
เดี๋ยวพี่ไปหำ พี่ไปบ่เจอมีพูดหลาย
ฝนก็เริ่มมาแห้งแล้ว เริ่มยิบยับยิบยับแห้งแล้ว นางน้อยก็สิขอตัวลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวจ๊ะปากเซแหน่เด้อจ้า